เรียกได้ว่าเป็นดาราตัวแม่ที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานสำหรับเมย์เฟื่องอารมณ์ภรรยาคนสวยของพิธีกรหนุ่มชื่อดัง อย่างหนุ่มกรรชัยรวมไปถึงการเป็นคุณแม่ของลูกสาว น้องมายู ซึ่งช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงหน้าฝนต้นหนาว เด็กๆมักจะไม่สบายได้มากกว่าผู้ใหญ่ เพราะล่าสุดคุณแม่เมย์ได้ทำการส่งลูกสาวเข้าแอดมิทเข้าโรงพยาบาลด่วน แต่งแล้วยิปซีคีรติควงแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวเข้าพิธีวิวาห์สุดโรแมนติกริมทะเล น้ำตาคลอ นิวเคลียร์อุ้มลูกชายโผล่กอดดีเจเพชรจ้าหลังสูญเสียคุณแม่ ไม่หายไปไหน พระเอกดังประกาศเคียงข้างหนิงปณิตาหลังแยกทางสามี แม่เมย์ส่งน้องมายูเข้าแอดมิดด่วนโดยแม่เมย์ได้ออกมาโพสต์ภาพน้องมายูชู2นิ้วและยิ้มกว้าง พร้อมทั้งระบุอาการของลูกสาวหลังส่งเข้าแอดมิดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า ไวรัสลงกระเพาะ อาการมีไข้อาเจียนหมดแรงค่ะ เลยต้องมาแอดมิดเป็นที่เรียบร้อย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝืนยิ้มอยู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมายู เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมายูคำเนิดพลอยงานนี้ทำเอาคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนๆแห่เข้ามาส่งกำลังใจให้น้องมายูกันอย่างมากมายเลยทีเดียว อาทิหายไวๆนะคะ หายไวๆนะคะ คนเก่งหายไวๆค่ะพี่ยู น้องมายูหายเร็วๆนะจ้า หายไวๆนะคะมายู หายไวๆนะคะลูก โอ้หายไวๆหนูมายูร่างกายแข็งแรงไวๆนะลูก หายไวๆนะคะ คนสวย หายไวๆนะครับ คนสวยป่วยแล้วขอให้หายไวๆนะคะ ส่งกำลังใจจากฟินแลนด์นะคะ หายเร็วๆนะคะ ขนาดป่วยยังดูสดใสหายไวๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงในเร็ววันนะจ๊ะคนเก่ง Get well soon น้องมายูเป็นอะไรมากไหม ลูกยายเป็นห่วงหนูนะคะ ขอให้หนูหายเป็นปกติไวๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะลูก ขอให้หนูปลอดโรคปลอดภัยอยู่ดีมีสุขนะคะ ลูกรัก โถลูกหายไวๆนะคะ น้องมายู หายเร็วๆๆนะคะ มายูคนสวยเป็นต้น